ครับนะ ทักทายสบายดี สวัสดีครับ SanMinifarm นะ พ้อกันคือเก่าครับนะ มาเลี้ยงแล้ว ช่วงนี้ก็มาเลี้ยงได้เป็นเดือนแล้ว แต่ก็หาบ่อนเลี้ยงยากอยู่ครับเนาะ นี่ก็เป็นมื้อที่สองที่มีหญ้าเขียวครับนะ จะเป็นโซนของเฒ่าพ่อไหวนะ ตรงนี้ครับนะ ปกติเพิ่นจะทำนานะครับ ปกติเพิ่นจะหว่านข้าวนาปรัง แต่ปีนี้บ่เฮ็ดครับนะ บ่ทันเฮ็ด น่าจะเฮ็ดรอบเดียวหรือเปล่า หลังจากนี้ครับนะ แต่ว่าหน้าแล้งเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด น้ำแห้งมาเพิ่นบ่เฮ็ดครับเนาะ เพิ่นอาจจะมีภารกิจอย่างอื่นอยู่ เลยบ่มาเฮ็ดครับนะ กลายเป็นบ่อนนี้ก็กลายเป็นถนนสำหรับชาวบ้านที่มาหาตกปลา ซิดปลาโดอิหยังซี้ครับนะ ตกเบ็ดฝรั่งครับนะ นี่ก็มีหญ้าให้กินอยู่ครับนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทีมงานพ่อเนียง แม่สาวนะ แม่เตือน แม่จูมมาเลี้ยงก่อนแล้วเนาะ ซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนี่จะเป็นนาพ่อทรายนะครับ พ่อทรายแม่ติ๊กที่มีงัวใหญ่ที่มานำกัน เพิ่นก็เลี้ยงอยู่ เพิ่นก็ไปเลี้ยงอยู่พุ้นคือกันครับนะ แล้วก็SanMinifarm ก็มาเลี้ยงกับเฒ่าแม่ติ๊กสองคอกครับนะ คือคลิปก่อนหน้านี้คือเมื่อวานครับนะ แล้วก็อาจจะมีคลิปมื้อเดียวกันครับเนาะ ของที่ถ่ายทำตัวนี้นะครับเนาะ พอดีถ่ายได้ประมาณ 2 นาที เพิ่นตัดซะเลยครับนะ เสียงท้องฮ้องเสือได้ยินบ่ครับนะ เพิ่นตัด อากาศร้อนครับนะ อากาศร้อน เวลาก็อยู่ประมาณเที่ยงนะครับนะ อากาศอุณหภูมิสูงก็เฮ็ดให้กล้องเพิ่นตัดเองอัตโนมัตินะ ซึ่งเป็นวิวที่ดี SanMinifarm ว่าจะถ่าย แล้วก็มาต่อเนื่องอยู่นี่ครับ ตัดไปก่อนก็เลย เอ้า คิดในใจอยู่ ถ้าลงก็เห็นนะครับนะ 2 นาที อยู่ประมาณ 2 นาทีครับนะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะมาเพิ่มเติมคือมื้อเดียวกัน ก็กินมานี่ครับนะ ถ้าลงไปนั่นก็ไปกินคอกไก่เพิ่น แต่ก่อนเพิ่นมาอยู่นี่ ถ้ากินน้ำมานี่ครับนะ น้ำมูลครับฝั่งนี้ ไปเบิ่งก็ได้ครับนะ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ อุปกรณ์ตั้งเขาก็มานี่ครับนะ นี่ พ่อทรายนี่ไปย่างสำรวจพื้นที่อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นนาของ เป็นพื้นที่ของเฒ่าแม่กลางครับนะ พ่ออ้วน ซึ่งเพิ่นมีข้าวครับนะ ข้าวนาปรัง ข้าวนาปรัง นี่ครับ เกือบเดือนพุ้นครับนะ อย่างเร็วก็ 2 อาทิตย์ครับ ถึงจะเก็บเกี่ยวครับเนี่ย ที่ว่าเลี้ยงอยู่ฝั่งนั้นครับนะ ที่ถ่ายคลิปเมื่อวาน คลิปก่อนหน้านี้อะ ก็มีข้าวครับนี่ ใกล้ข้าวครับนี่ เบิ่งย่างมานี่ กลับไปฮอดฮ่มแล้วสิได้บ่นี่ สิตัดอีกบ่นี่ครับนะ นี่ข้าวหลายอยู่ครับในพื้นที่ได้เลี้ยงนำซุปีอยู่ครับนี่ ต้นกระโดนครับนะ ต้นหว้าคือต้นกระโดน ต้นกระโดนครับนะ นี่ หลายไร่อยู่ครับนี่ เอา ฮ้อน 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 กลับก่อนครับ ทันบ่ นี่ครับ ก็เข้าไปนี่ครับนะ ไปนี่ ซึ่งเห็นบ่ คงบ่ได้ไปดูครับนะ คงบ่ได้ไปดูน้ำครับนะ เพราะว่างัวบ่ไปครับ บ่ได้ลงไปท่าน้ำฝั่งนั้นครับนะ กล้องก็ฮ้อนนำ แล้วก็งัวบ่ไป เพราะทรายอยู่ฝั่งพุ้นครับนะ ต้องได้ลัดอยู่นี่ล่ะ คงสิบ่ได้ไปครับนะ เพราะว่าข้าวอยู่ฝั่งพี้ ว่างๆ เนาะ อาจจะไปถ่ายท่าลงกินให้เบิ่งนะ ส่วนอีก